เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางโรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่ จัดการแข่งขันกินพิซซ่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ณ ห้องสิริธาราและห้องสิริวารี โดยท้าประลองเหล่านักกินจุจากทั่วทุกสารทิศ เข้าร่วมการแข่งขันกินพิซซ่าสูตรของห้องอาหารสลีบันยัง ภายใต้ชื่อ Siripanna Pizza Championship ครั้งที่ สาม เพื่อชิงรางวัลชนะเลิศมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท และสิทธิ์รับประทานพิซซ่าฟรี หนึ่ง ปี พร้อมลุ้นโบนัสพิเศษจากพาราโนคอนโดแอทเชียงใหม่ สำหรับผู้ชนะเลิศที่สามารถทำลายสถิติของปีที่แล้ว
ครับการแข่งขันกินพิซซ่านะครับที่โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่ในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่สามนะครับที่จัด ขึ้นเป็นประจำนะครับซึ่งเราก็ได้รับ เสียงตอบรับที่ดีจาก ผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็เราก็ขอมอบความสนุกสนาน เช่นนี้นะครับให้กับ ลูกค้าของเราเสมอไปครับ ในปีนี้นะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจากลูกค้าอย่างที่อย่างที่เห็นนะครับก็คือมีทั้ง รุ่นผู้ผู้ใหญ่นะครับจนถึงเด็กที่อายุน้อยที่สุดก็ประมาณสี่ขวบนะครับ นะครับซึ่ง ก็ได้เอ่อเราก็มีผู้เข้าแข่งขันประมาณปีละร้อยกว่าท่านอยู่แล้วครับครับผมนะครับแล้วก็ท้ายสุดนะครับก็ต้องขอนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่ ร่วมนะครับเป็น partner ในการ ช่วยให้งานนี้สำเร็จไปได้นะครับด้วยดีก็มีนะครับโรบินสันเชียงใหม่นะครับ โดยคุณวรวัฒน์ตันตานนท์นะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมในในงานครั้งนี้นะครับทุกๆท่านครับขอบคุณครับ
จริงๆกับม่วนดีนะครับ เป็นกิจกรรมที่ทางโรงแรมสิริปันนานะครับ เปิ้นก็ได้เริ่มขึ้นมาทำได้หลายปีแล้วทางเฮาก็ร่วมเป็น ส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนในงานนี้ครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้ มีสีสันนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางโรงแรมสิริปันนานะครับ ที่ได้มีโอกาสให้ทางเฮาเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ต่อครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมก็วันนี้เนี่ยโรบินสันเชียงใหม่นะครับก็มาสนับสนุนการแข่งขันกิจกรรมนะครับ แข่งพิซซ่านะครับร่วมกับสิริปันนานะครับ แล้วก็มีมอบรางวัลให้สำหรับผู้แข่งขันด้วยครับผมแล้วก็มีรางวัลพิเศษนะครับห้ารางวัลนะครับสำหรับเอ่อท่านที่แข่งขันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ
เขาบอกว่าปกติคนออสเตรเลียก็กินเยอะกันอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรากินเยอะอย่างนี้ที่เมืองนอกเมืองนา